สามเสนสองศูนย์หนึ่ง ดุสิต สองศูนย์แก้ไขสามเสนสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเปลี่ยน ได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บบริเวณข้อแขนครับรู้สึกตัวดีถามตอบรู้เลยฮะที่ภาพระบอได้แจ้งทราบเปลี่ยนจอยอกับรถตู้บรรทุกน้ำแข็งเลย สอบที่เกิดเหตุจอยอ รถตู้ ส่งน้ำแข็งบาดเจ็บหนึ่งรายปวดบริเวณ
พ่อโอ้พ่อถ่าย
ช่วงแขน
รูปแล้ว
พี่ปอสวัสดี
อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือ
พ่อ
หัวใจสิบหนึ่งสอง
ศิระแปดสิบแปดหก
เนี่ยเขาอยู่มาไหนกัน
แปดสิบแปดหกเปลี่ยน
ต้องเติมบอลสิบเปลี่ยน
แปดแปดสิบแปดหกวันสิบที่เกิดเหตุศูนย์วันชระยี่สิบหนึ่งสอง
เดี๋ยวมันมันถ้า
ยาให้ของขอเจ็ด
รักษาได้
สี่สิบสองสองเจ็ดเปลี่ยน
พ่อเนี่ย ก็เป็นแค่แขนพ่อแล้วก็ขา
ศูนย์ห้าสิบเจ็ด สอบทางกำลังวาสิบที่เกิดเหตุหน้าเอดิสันศูนย์วชิระยี่สิบหนึ่งสาม
เขากองรถอ่ะแล้วน้องผมตรงมาไง เขากลับรถแล้วน้องผมตรงมา
พี่
ถ่ายรูปรถ
พี่ปอเขาขับคันไหนมา
ฮีโน่
ชนะสี่สองสองศูนย์
พี่ พี่ขับคันไหนมา
สี่สิบสองสองสอง
ขับคันไหนมา
สองศูนย์เปลี่ยน
คันนี้เนาะ
สิบที่เกิดเหตุเปลี่ยน
มาด้วยกันเนาะ
สี่สิบสองสองศูนย์วสิบที่เกิดเหตุหน้าเอดิสันศูนย์วชิระยี่สิบหนึ่งสาม
เรียบร้อยครับนะ โทรแล้วครับพ่อเขาโทรมาหาครับ พ่อ
อ๋อโทรไปหาเขาไม่อยู่มาโทรหา
โทรหา
หน้ากระแทกด้วยใช่ไหม
ไม่
ใส่หมวกใส่หมวก
หมวกใช่ไหม
ใส่หมวก
โดนอยู่นะแต่หน้ามันมีรอยช้ำ เลือดออกขาเหรอ เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
ว่า
ดูให้หมดเยอะๆเป็นไรเปล่า ตัดไม่ได้
ว่า ไอ้กอล์ฟมันชนแล้วรถเก่งเขากลับรถแบบนี้ไงเนี่ย
แผลใช่ไหม น่าจะแผลถลอกงอขาได้ได้กระดูกไม่ผิดลูกหรอกนะ
และก๊อฟมันขี่กำลังจะไปทางซังฮีไง
แล้วนึงนะเดี๋ยวคิดก่อนจะไปโรงพยาบาลไหน จะเข้าวชิระไหมล่ะ
ลองถามก่อน
เอาไหม
เอองั้นผมว่าหน่อยเพื่อน
ได้ได้ถ้าเข้าวชิระก็ได้
ได้ได้ฝากหน่อย มันมีอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็คงไปโรงพยาบาลแหละ วชิระแหละแค่
พรบไม่มีเหรอพี่
มีพรบ
ก็เอาใช้พรบไหมอ่ะจะได้ไว
เอาไงใช้พรบไหมใช้พรบมันจะไปไกลอ่ะ
มันไปถึงไหนแบบ
ก็ตรงโรงพยาบาลหัวเฉียวอ่ะ
หัวเฉียวไอ้ก๊อฟแล้วแล้วของ พวกพรบอะไรครบป่ะเนี่ย
จะได้ไม่ต้องเสียตังค่าใช้จ่าย
เออแล้วก็ไปเลย
จะได้ไวด้วย
ได้ได้
ก็ไปกับ
เนี่ยเดี๋ยวผมไปส่งให้แล้วเอกสารอยู่ไหนถ่ายรูปมาให้ได้ไหมให้คนที่บ้านถ่ายรูปมาให้หน่อยได้ไหม
เออ รถเดี๋ยวผมเอากลับบ้านผมได้พี่อ่า
ให้เขาถ่ายเอกสารให้ผมหน่อย
ถ่ายรูปสำเนารถอะเล่นมาแล้ว ไม่มีอะไรแค่นี้ คนขับคนขับรถอยู่นี่ครับนี่
ขับมาตรงนี้บ่อยป่ะ
ผมเพิ่งมาทางนี้มาแทนเขามาส่งของทาง
ไปเลยไปเลย
ลุกไหวไหม เวียนหัวไหมเนี่ย มีเหงื่อออก
ฮัลโหลพี่
ร้อนหรือไง
อ่า
ไม่ต้องตกใจนะ
ทำธุระก่อน
มาโรงพยาบาลหน้า
น้องมันโดนรถชน
น่าจะเอ็กซเรย์แหละ เดี๋ยวใช้พรบรักษา
ขาปวดไหมตอนนี้
ครับพี่
มันเป็นแผลตรงนี้เรากางเกงเขามันไม่ได้ขาดนะก็เลยไม่กล้าตัดกางเกงซัก
กางเกงดีด้วยไง
เออกางเกงดีด้วย
กางเกงทำงาน
ต้องไปทำแผล
อยู่ไฟฟ้า
แล้วจะได้แขนอ่ะ
แล้วคนขับรถนี่อยู่ไหนเอ่ยพี่พี่ พี่พรบพี่ไหม เอาถ่ายพรบรถพี่มาด้วย แต่ถ่ายพรบรถคันนี้ไปด้วยก็ได้ ถ้านี่ไม่มี
มอไซค์มันขับไม่ได้นะ
ผมได้บ้านบ้านบ้าน
มอไซค์มันขับไม่ได้นะล้อหน้ามันเบี้ยวอ่ะ มันมันคดเลยอ่ะ
แล้วก็เอารายละเอียดไว้
ที่
ถ่ายบันทึกประจำวัน
จะไว้ไหน
ก็เดี๋ยวว่าจะ
ว่าไม่ต้องรายงาน
รอช่วยยกขึ้นรถมา
อ๋อ
ยังไงนะยังไงยังไง
เปล่าเปล่ารถล้อมันเบี้ยว
ล้อเบี้ยว
แล้วแล้วจะเอาไปยังไง
สอนอ
ก็รอตำรวจแหละแล้วให้เขาขนไป
ไม่ได้แจ้งมาเลยเหรอ
ได้บอกได้บอก
ไอ้ นั่นมันแจ้งแล้วไอ้ปอ
ชาลีให้แจ้งต่อไอ้ลำเสนน่ะเดี๋ยว
ไม่มีคนแจ้งไปยัง
ไอ้ปอแจ้งแล้ว
แจ้งแล้วเขาแจ้งแล้ว เดี๋ยวตำรวจก็มา เพราะล้อหน้ามันคดเลยมันขับต่อไม่ได้
ไปไม่ได้หรอกต้องมันต้องไป โอ้ยเต็มเต็มประตูเลยเนี่ย
อืม
กลับรถอย่างเงี้ย
บำรุงเมือง
กลับรถ
วชิระยี่สิบหนึ่งเก้าก
ลับไม่ได้หรอกเขาไม่ที่กลับอยู่แล้ว
อ้าวแล้วรถออกไปไม่มีรถบังนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอารถ
เนี่ยมีเรื่องที่เร็วว่าเอามาจอดตรงนี้สองคันนะ
พี่ปอขอสามศูนย์ยัง
ขอแล้วเรียบร้อยเอารถมาจอดตรงนี้ได้ไหม
ได้พี่
เรามีไฟอ่ะ
เอารถน้องเอารถน้องไปบังบังก่อน
ได้พี่ได้ของพี่ก็ด้วยคันหนึ่ง ออกไหนพี่ออกนี้เนาะ ส่งส่ง
บอลบอลเบรกก่อนดิ บอยเบรกหน่อย ไปไปคันนี้กันเดี๋ยวคันนี้ไปก่อนคันนี้ไปก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปเลยไปก่อน
ไปก่อนไปก่อน ครับผม
วชิระกู้ภัยสามเสนสองศูนย์หนึ่ง กู้ภัยสามเสนสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเปลี่ยน ใช่ใช่ครับที่พ่อเราตรงบริบำรุงเมืองครับ
นู่นตามศูนย์มาแล้ว
มายัง
นู่นน่ะ
สามเสนสองศูนย์ศูนย์หนึ่งพระบาทที่เกิดเหตุหน้าห้างเอดีสามผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายไว้สิบห้ารพ ธนบุรีบำรุงเมือง ศูนย์วชิระยี่สิบสองสอง
มาเลย
อะไรครับอะไรครับ
ศิระแปดสิบแปดหก
แปดสิบแปดหกเปลี่ยน
เพิ่มเติมช่วงนี้สามศูนย์สนสามเสนวอสิบที่เกิดเหตุเปลี่ยน
อ่าเดี๋ยว
แปดสามศูนย์สามเซนวอสิบที่เกิดเหตุศูนย์วชิระยี่สิบสองสอง
เดี๋ยวพี่พี่ขอขอขอนี้สักครู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึง
ผมหมอผมยืนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ขอขอ
อ๋อเอารถออก
พอดีไฟแฟลชมัน
ได้พี่
โอเคเรียบร้อยพี่ตรงตรงนี้เลยขอบคุณมากครับ
ออกขวาเลยออกขวาเลย ออกขวาเลยออกขวาเลย ออกขวาเลย อยู่ๆเบี่ยงมาเลยเมื่อกี้ ออกขวาเลยครับรถเมล์ออกขวาเลย ออกขวาเลยรถเมล์ออกขวาเลย ออกขวาเลยครับออกขวาไปเลย ระวังรถสวนมานะครับออกขวาไปเลย มอเตอร์ไซค์เบี่ยงขวาไปเลยครับมีอุบัติเหตุนะครับเบี่ยงขวาไปเลย เบี่ยงขวาไปเลยนะครับเบี่ยงขวาไปเลยมีอุบัติเหตุนะครับเบี่ยงขวาออกไปเลยครับเบี่ยงขวาออกไปเลย ระวังรถสวนมาด้วยนะครับเบี่ยงขวาออกไปเลยครับมีอุบัติเหตุนะครับ เบี่ยงขวาออกไปเลยครับเบี่ยงขวาออกไปเลยระวังรถสวนมาด้วยนะครับมีอุบัติเหตุนะครับ เบี่ยงขวาออกไปเลยนะครับเบี่ยงขวาออกไปเลยเบี่ยงขวาออกไปเลยมอเตอร์ไซค์เบี่ยงขวาออกไปเลย มีอุบัติเหตุนะครับระวังด้วยนะครับระวังรถสวนมาด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์เบี่ยงขวาออกไปเลยมอเตอร์ไซค์เบี่ยงขวาออกไป มีอุบัติเหตุนะครับระวังด้วยนะครับเบี่ยงขวาออกไปเลยครับ เบี่ยงขวาออกไปเลยนะครับเบี่ยงขวาออกไปเลย มีอุบัติเหตุนะครับเบี่ยงขวาออกไปเลยครับ เบี่ยงขวาออกไปเลยครับเบี่ยงขวาออกไปเลยมีอุบัติเหตุนะครับ ระวังรถสวนมาด้วยนะครับ เบี่ยงขวาออกไปเลยนะครับระวังรถสวนมาด้วยนะครับมีอุบัติเหตุนะครับ เบี่ยงขวาไปเลยนะครับเบี่ยงขวาไปเลย เบี่ยงขวาไปเลยนะครับระวังรถสวนมาด้วยนะครับ เบี่ยงขวาไปเลยนะครับเบี่ยงขวาไปเลยนะครับมีอุบัติเหตุนะครับเบี่ยงขวาไปเลยนะครับ